สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789นะครับ789ชี้มวยเด็ดกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับวันพุธก็เป็นหน้าที่ของกุ้ยช่ายสายตรงครับในศึก muaythai พลังใหม่ครับไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกกันเลยนะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้ทีเด็ดกันนะครับก็มี3คู่นะที่เราจะให้ทัศนะกันคู่แรกก็เป็นคู่รองของรายการนะครับเป็นการเจอของเพชรแสนคมเดอะเบส muaythai นะครับเจอกับเพชรก้องฟ้าหรือว่าชื่อเดิมๆเนี่ยก็คือก้องฟ้าสออุสมานั่นเองนะครับนะทางด้านเพชรแสนคมก็จังหวะฝีมือดีชื่อเสียงก็โด่งดังนะครับนะเคยต่อยช่อง7เป็นรองแชมป์มวยรอบปูนเสือด้วยนะสูงยาวเข่าดีเลยครับคนนี้ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มก็แข็งแกร่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยเสียความมั่นใจไประยะใหญ่ๆขณะที่ทางด้านก้องฟ้าเนี่ยนะประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธคล่องแคล่วหลากหลายครับแข้งดีนะแต่ดูแล้ววันนี้เนี่ยก็เสียเปรียบรูปร่างเล็กน้อยครับดูผมยังชอบไปที่ทางด้านเพชรแสนคมนะครับนะความมั่นใจนะจังหวะความเก๋าเกมวงในเนี่ยถือว่าน่าลุ้นน่าเชียร์เลยขณะที่คู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นการเปิดศึกภาค3กันระหว่างทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาครับกับทาง พฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับคู่นี้เนี่ยเคยเจอมา3ครั้ง2ครั้งแล้วนะครับก็เป็นทางด้านจอมโหดเนี่ยชนะเอาไว้ทั้ง2ครั้งเลยชนะไว้ที่ศึกเจ้า muaythai 1ครั้งแล้วก็ชนะไว้ที่ศึก muaythai พลังใหม่เนี่ย1ครั้งนะครับดูแล้ววันนี้นะฮะก็จอมโหดเนี่ยขึ้นชั้นไปเจอปราบศึกมานะโดนน็อกลงมานะครับวันนี้ก็มาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างพฤหัสน้อยอีกครั้งหนึ่งเกมคงคู่ขี้สูสีครับแต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่สภาพร่างกายสภาพจิตใจนะความบู๊ดุดันของทางด้านจอมโหดอยู่นะครับคิดว่าน่าจะย้ำแค้นไม่ได้เป็นภาคที่3นะครับวันนี้ชอบไปที่ทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาครับคิดว่าจะแจ้งเกิดได้ขณะที่อีกหนึ่งคู่นะครับอยากจะให้จับตาเลยเวียเอนนี่ muaythai ครับคนนี้โอ้โหนะมีโอกาสได้เจอกับทางด้าน ชาติพยัคฆ์นะครับบางกอก muaythai เวียเนี่ยฟอร์มสดมากนะครับโอ้ไม่แพ้ใครมาเนี่ยหลายครั้งก็เจ้าหนูคนนี้เนี่ยอายุเพิ่ง15เองนะต้องบอกว่าน่าเชียร์มากวันนี้นะครับนะให้ไว้เป็นทีเด็ดเผื่อไว้เลยนะครับนะเวียเอนนี่ muaythai วันนี้เนี่ยชอบมากๆครับ3ตัววันนี้ครับที่ผมชี้มวยเด็ดไปให้นะก็มีทางด้านเพชรแสนคมครับนะสูงยาวเข่าดีจังหวะฝีมือเหนือกว่าขณะที่คู่เอกเนี่ยผมชอบที่จอมโหดนะครับมวยเคยชนะมา2ครั้งแล้วก็อีก1คนนะครับอยากฝากเอาไว้ก็คือเวียเอนนี่ muaythai นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีเด็ดของเราและยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องทางต่างๆของมวยเด็ด789นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook TikTok นะแล้วก็ฝากติดตามคลิปชี้มวยเด็ดของเราด้วยนะกับสมาชิกทั้ง5คนนะที่จะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพูดคุยกับแฟนมวยครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงลาไปก่อนพรุ่งนี้เนี่ยพบกับบังติ๊บตระกูลมวยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ